ค่ะ วันนี้ Mongkorn ทำอะไรคะ
แต่งรถ
แต่งรถ แต่งรถอะไรคะ
แต่งรถแล้ว
ไหนขอดูหน่อยได้ไหมคะ
เอาเรียกเอาสีตั้งนำ
โน้นไหนทำเสร็จหรือยังคะ ทำเสร็จหรือยังขอดูหน่อยโอ้ยังไหนขอดู ดูรถดำเมื่อคืนนี้ยังอยู่ไหมคะ
อยู่
อ๋ออยู่อยู่แล้วคะ วันนี้จะทำรถดำใหญ่ไหมเนี่ย
รถ
ไหน
รถนี่
โอ้เหรอ แล้วไม่มีหัวเลยอ่ะจะใส่หัวด้วยไหมล่ะ
แม่ต้องใส่พวก
อ๋อใส่พ่วงเหรอแล้วแล้วหัวรถจะใส่ไหม
หัวรถไม่มีแกะ
ฮะ
แกะออก
อ้าวแกะออกแล้วคนขับจะอยู่ที่ไหนล่ะคะ
คนขับไม่มีคนขับคนขับ
อ๋อเหรอ
รถคนขับอะคนขับมันพาพวกไป
เนาะ คนขับจะไปนั่งตรงไหนล่ะเนาะ
นี่ไงต่อพวกนี้ต่อพวก
อ๋อต่อพ่วงนี้อ๋อจะต่อพ่วงนี้เหรอ อ๋อเอาตัวนี้
เราก็อยากต่อพวกคนนี้พอ ต่อพวกคนนี้
โอ้พ่อจะต่อพ่วงรถไถให้ โอ้มันจะสวยไหมเนี่ย
นี่ไงรถไถ
โอ้แล้วรถไถจะ ท่อใหญ่ไหม
ขอย้าย
ท่อไม่ใหญ่เหรอ โหรถรถจก Mongkorn ยังคงอยู่เนาะ
รถจบที่ไม่มีเงินหนังนะ
อืม ตอนนี้พ่อกำลังแต่งรถให้ Mongkorn อยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า ผลการแต่งรถเสร็จแล้วจะสวยไหมเนี่ย
ไปดู
ครับ
สิ่งสิ่ง
โอ้ซิ่งซิ่งเออ ตืดตืดตืด รถเอามาจากไหนนี่
เอาซื้อมาคนนี้
หรอ ใคร
มันเหยียบอันนั้นแหละตอนนี้
ระวังนะ อันนี้คืออะไรคะ
มันคือ
ปืนกาวเด็กๆต้องระวังนะคะเวลาที่ คุณพ่อแต่งรถให้นะคะ
เออมาแม่มาให้หมดตัวนั้น
โอ้อันนี้คือ
มันตัวไหน
เท่าแก่นะคะสั่ง
ไม่
<laughs> เท่าแก่สั่งนะ
แม่มันมันปวดมือมันกินไม่ได้ เลียอร่อยมาก
ตอนนี้ Mongkorn กินอะไรคะ
ไอติม
กินไอติมรอรอพ่อแต่งรถให้ Mongkorn อยู่นะคะกินไอติมรอนะคะ เยี่ยม ไหนเยี่ยมยังไง เยี่ยมโอ้ไอติมรสอะไรเนี่ย
กูด
กูดอ๋อกูดไอติมรสอะไรคะ ไอติมรส
รส รสไอ
รสอะไร
รสรสช็อกโกแลต
อ่ะไม่ใช่รสจกเหรอ <laughs> ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ
ไอ้แม่ไอ้แม่
ว่าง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 